بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายครับกลับมาพบกันในรายการวันละหะดีษ ซึ่ง ทำได้แล้วนะครับเราได้นำเสนอหลายหะดีษด้วยกันครับบางครั้งก็อาจจะ ซึ่งหลักๆก็จะประมาณ1หะดีษนะครับแต่ว่าบางครั้งอาจจะมี2 3นะครับหะดีษเนื่องจากว่าบางทีอาจจะสั้นและมันก็เกี่ยวข้องกันในเรื่องนั้นก็จะนำเสนอ3หะดีษบ้าง4หะดีษบ้างก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นหะดีษยาวก็อาจจะ1หะดีษนะครับก็ในเรื่องของเวลาอะไรด้วย พี่น้องหลายครับ เราเป็นคนหนึ่งหรือไม่ที่พอเวลาทำ กิจการทำอิบาดะห์ทำอามันเนี่ย บางทีเราก็ทำเต็มที่ นะครับแล้วเราก็ละทิ้งไป เดือน2เดือน เราเป็นลักษณะอย่างนี้หรือไม่ บอกว่าอาทิตย์นี้เรามีนาชาตมีความกระปรี้กระเปร่า อีหม่านมันเพิ่มอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เราก็ทำ พอหลังจากนั้นเราก็ทิ้งไป ลักษณะอันนี้เกิดขึ้นกับเราหรือไม่ ถ้าหากว่าเกิดขึ้นกับเราเนี่ยอันนี้เราก็ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงนะครับ พยายามรักษา อามันการปฏิบัติของเราเนี่ยให้สม่ำเสมอ ซึ่งสิ่งดังกล่าวเนี่ยเป็นสิ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ส่งเสริมเรา แม้กระทั่งตัวของท่านเองเนี่ยก็ทำเป็นแบบอย่าง นะครับ บางครั้งท่านอาจจะไม่สบายหรือว่าด้วยกับสาเหตุใดก็แล้วแต่ไม่ได้ทำละหมาดในตอนคืนเนี่ยท่านก็จะมาใช้ในตอนกลางวัน หรือ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ สั่งเสียกับซอฮาบะห์บางท่านว่า อย่าเหมือนคนนั้นคนนี้ที่เขาเคยทำความดีเคยละหมาดเคยซิกรุลลอฮ์เคยอ่านกุรอานในยามค่ำคืนแล้วก็ทิ้งไปเนี่ยอย่าเป็นอย่างนั้น นะครับ หรือว่า คนที่ทำความดีในเวลากลางคืนอาจจะไม่สบายอาจจะพลาดไป แล้วมาทำในตอนกลางวันเนี่ย นะครับระหว่างซุโบฮ์ถึงซุฮรีในช่วงนั้นเนี่ย ก็เหมือนเขานั้นได้ทำในเวลากลางคืน อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็หะดีษอื่นๆอีกที่เกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่าให้เรานั้นรักษา อามันการปฏิบัติของเราไว้ เราได้เคยได้ยินว่านะครับที่ว่าอามัน ที่ดีเนี่ยก็คืออะไรครับให้ทำสม่ำเสมอถึงแม้ว่าจะน้อย นะครับแต่ว่าไม่ใช่มากหักโหมแล้วก็ทิ้งไปไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าถ้ามันจะน้อยเนี่ยนะแต่มันสม่ำเสมอมันก็ดีกว่า ครับ พี่น้องหลายครับก่อนที่เราจะดูในตัวบทหะดีษเนี่ยเรา อยากให้เรานั้นได้ดูในอายะห์กุรอานที่พูดถึงการที่ให้เรานั้นรักษาอามันการปฏิบัติของเรา อย่าเหมือนคนนั้นเหมือนคนนี้ อย่าเหมือนกับชาวอะห์ลุลกิตาบที่อะห์ลุลกิตาบชาวคัมภีร์ พวกยิวฮูดพวกนอซอรอพวกยิวพวกคริสต์ นะพอเวลามันเนิ่นนานหัวใจก็แข็งกระด้าง หรืออย่าเหมือนกับผู้หญิงที่ปั่นได้ ม้วนได้ ฟันได้ไปแล้วแล้วก็ให้แน่นแล้วก็คลายเกลียวได้ตรงนั้นออกเนี่ยก็อย่าเป็นอย่างนั้น ก็คือการที่ได้ทำความดีทำสิ่งที่ดีแล้วก็ให้รักษาให้ทำสม่ำเสมอ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับได้ บอกไว้นะครับหรือได้ตรัสไว้ในซูเราะห์อัลหะดีษ นะครับอัลลอฮฺบอกว่า วะลายะกูนุกัลลซีนะอูตุลกิตาบะมินกับลฟะฏอละอะลัยฮิมุลอะมัดฟะกอซัตกุลูบุฮุม อัลลอฮฺบอกว่า วะลายะกูนุกัลลซีนะอูตุลกิตาบะมินกับลพวกเขาอย่าได้เป็นเหมือน เช่นบรรดาผู้ที่ได้รับคัมภีร์มาแต่ก่อนนี้ ฟะฏอละอะลัยฮิมุลอะมัดแล้วช่วงเวลานั้นได้เนิ่นนานเกินไป หรือได้ยาวนานแก่พวกเขา ฟะกอซัตกูลูบุฮุมดังนั้นจิตใจของพวกเขาจึงแข็งกระด้าง เนี่ยเวลามันผ่านมันเนิ่นนานไปหัวใจมันแข็งกระด้าง ไอ้ถูกก็ไม่รู้ไอ้ผิดก็ไม่รู้ถูกก็ไม่ทำไม่ใช้ผิดก็ไม่ห้ามนะแล้วก็ปฏิบัติจิตใจมันแข็งกระด้าง มันไม่ น้อมนำนะครับหรือไม่ได้ทำสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกได้ใช้เราหรือได้ห้ามเราเนี่ยไม่ได้นำมาสู่การปฏิบัติไม่ได้นำมาสู่การปฏิบัติหมายถึงข้อใช้ก็ปฏิบัติข้อห้ามก็ละทิ้งเนี่ย ตรงเนี้ยบางทีเวลามันเนิ่นนานไปเนี่ยมันอาจจะทำให้หัวใจแข็งกระด้าง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอก นะว่าอย่าเหมือนกับบรรดาชาวอะห์ลุลกิตาบชาวคัมภีร์ชาวยิวชาวคริสต์ นะครับที่ฟะตอละอะลัยฮิมุลอะมัดที่ระยะเวลามันผ่านมันเนิ่นนานไปเนี่ยนะฟะกอซัตกูลูบุฮุม นะจิตใจของเขาก็แข็งกระด้าง เช่นเดียวกัน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เปรียบนะ เป็นเรียกว่าเป็นตัวอย่าง นะเป็นเรียกว่าเป็นการเปรียบให้เห็นภาพ ว่าอย่าเหมือนกับผู้หญิงที่คนหนึ่งที่อะไรครับ อย่าเป็นผู้หญิงที่เข้าคายเส้นได้หลังจากที่ได้ม้วนได้รัดมันได้ฟันมันแน่นแล้วนี่อย่าได้เป็นอย่างนั้น นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าวะลาตะกูนุกัลลตีนะกอฎัตกัซละฮามินบะอดิกูวะตินอันกาซา อัลลอฮ์บอกว่าและพวกท่านอย่าเป็นเช่นหญิงที่คลายเส้นด้าย ภายหลังจากได้ฟันมัน จนแข็งแรงดีแล้วม้วนมัน รัดมันให้มันแน่นดีแล้วเนี่ย และอย่าไปคลาย คือให้รักษาคือให้มันมั่นให้มันแน่นให้มันมั่นคง นะครับ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสอีกนะครับบอกว่าวะบุดร็อบบะกะฮัตตายะติยะกันยะกีน ท่านจงอิบาดะห์ต่อพระเจ้าของท่านจนกว่าความตายจะมาถึงท่าน อันยากีนนี่ศัพท์เดิมแปลว่าที่เราพูดว่ายากินยากีนก็คือความแน่นอน นะครับก็หมายความว่าความตายก็คือความแน่นอนนะที่มันเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น ฉะนั้น จงอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์จนกระทั่งความตายมาถึงนั่นแหละ ให้เราทำอามันอิบาดะห์ให้เรา อะไรนะครับทำอิบาดะห์จนกระทั่งตายจนกระทั่งกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องหลายครับเมื่อเราได้ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างนี้บอกไปแล้วว่าให้เรานั้นมั่นคงอยู่กับสิ่งดังกล่าว บางคนเนี่ย เรียกว่า เปลี่ยนบ่อยมาก ยังไงบางทีการงานอาชีพเนี่ยบางที เดือนสองเดือนแล้วก็เปลี่ยนแล้ว ถ้าเราอยู่ในความถูกต้องนะ ก็ให้ดำเนินไป ถ้าอยู่ในความถูกต้องหรือว่าการงานที่เราทำตรงนี้ก็มันก็ไม่ได้ผิดกับหลักการแล้วก็ทำก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของอะไรต่างๆไม่ใช่เดือนสองเดือนเปลี่ยนบางทีลงทุนไปตั้งเยอะ นั้นเมื่อได้อยู่ในสิ่งใดแล้วเนี่ย นะมันเกิดความถูกต้องมันไม่ได้ผิดก็อยู่ในสิ่งนั้น นะครับ ตราบใดว่าถ้าเรารู้ว่ามันผิดแล้วอันนี้ให้เราแก้ไขให้เราเปลี่ยนแปลงซะ นะครับ เรามาดูตัวบทหะดีษนะครับวันนี้ก็ อินชาอัลลอฮ์ก็จะนำเสนอ3ตัวบทนะเพราะเป็นตัวบทสั้นๆแล้วก็มีความหมายที่คล้ายๆกันก็คือให้เรานั้นนะ รักษาในเรื่องของอามานในเรื่องการรักษาความดีไว้นะครับอย่าได้ละทิ้ง ดูหะดีษบทแรกนะครับ ครับอัลอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละนะครับจากท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันนามะอันฮิซบิฮิมินัลไลลิ บุคคลใดที่นอนหลับอันเนื่องจากการงานประจำของเขา มันนามะอันฮิซบิฮิมินัลไลล ผู้ใดที่นอนหลับ นะครับอันเนื่องจากงานประจำของเขา ที่ทำอยู่เป็นประจำเช่นละหมาดเช่นอ่านกุรอานอย่างเงี้ยนะครับ เอาอันชัยอิมมินฮูหรือส่วนหนึ่งส่วนใดจาก การงานประจำของเขา เอาละที่เคยทำความดีเคยละหมาดเคยอ่านกุรอานเคยวิงวอนนะ เคยทำในช่วงกลางคืน นะครับอาจจะหลับไป นะครับอะไรตัวนี้ แล้วทำไงครับนบีว่าฟะกอรออะฮูมาบัยนะศอลาติลฟัจริวะศอลาติซซุฮริ แล้วเขาได้นำความดีนั้นไปอ่านในช่วงระหว่างละหมาดซุบฮีกับละหมาดซุฮรี กุติบะละฮูกะอันนะมากอรออะฮูมินัลไลล ฉะนั้นเขาจะถูกบันทึกผลบุญให้เหมือนกับเขาได้อ่านในเวลากลางคืน นี่คือ สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ บอกหรือได้พูดถึง คนที่บางทีเขาอาจจะนอนหลับไป นะครับนอนหลับไปแล้วก็เคยทำความดีเคยละหมาดกลางคืนเคยอ่านกุรอานเคยซิกรุลลอฮ์อะไรต่างๆนะครับก็อาจจะหลับไป อาจจะ หลับไปก็ยาวไม่ได้ทำ นะครับ ก็เลยทิ้งการงานที่เคยเป็นทำเป็นประจำอ้าวแล้วทำยังไงครับที่เคยทำอย่างนี้แล้วเนี่ยนบีเนี่ยก็ไม่ได้ให้เราทิ้งไปเลยนะครับ สามารถที่จะมาชดใช้นบีบอกว่าและเขานำมาอ่านฟะกอเราะฮูมาบัยนะศอลาติลฟัจริวะศอลาติ ซุฮรีและเขาก็อ่านมันระหว่างละหมาดฟัจรี นะครับนำความดีนั้นไปทำในละหมาดฟัจรีช่วงของฟัจรีกับซุฮรี นะครับนบีว่ากุติบะละฮูกะอันนะมากอเราะฮูมินัลไลลฉะนั้นเขาจะถูกบันทึกผลบุญให้เหมือนกับเขาได้อ่านในเวลากลางคืน ที่เคยทำกลางคืนแต่อาจจะหลับไป ก็เลยมาทำมาอ่าน ในช่วง ซุฮรีซุบฮีจนถึงซุฮรีในช่วงนั้นเนี่ยนบีบอกว่ากุติบะละฮูกะอันนะมากอเราะฮูมินัลไลล เขาจะถูกบันทึกผลบุญเหมือนกับที่เขาได้เคยอ่านกลางคืน จากตรงนี้ได้อะไรครับ สิ่งที่เคยทำแล้วเนี่ย นะอย่าทิ้ง นะครับให้พยายามรักษาไว้ นะครับเคยทำกลางคืนแต่อาจจะลาไปก็มาทำกลางวันก็ได้ถูกบันทึกความดีเหมือนกัน ส่วนการ กอฎอหรือว่าการมาใช้ระหว่างซอลาซุโบฮ์กับซุฮรีเนี่ย เราเคยได้ยินหะดีษที่ห้าม ละหมาดหลังซุฮรีหลังซุบฮี และอีกอันหนึ่งห้ามละหมาดในขณะที่ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น จนกระทั่งมันจะสูงไปแล้วประมาณหนึ่งด้ามหอก บางคนก็อาจจะบอกว่าอาจจะต้องรอไป นะครับหลังจากนี้บางคนก็บอกว่า อาจจะไม่เป็นการ ไม่เป็นไรที่จะทำหลังจากนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการก่อดอเมื่อนึกขึ้นได้ก็ให้ทำตอนนั้นเลย นะครับเนื่องจากอุมูมหรือว่าที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าใครที่ อาจจะนอนไป นะครับนอนจากการละหมาดคือนอนไปยังไม่ได้ละหมาดหรือลืมไปฟันยุซอลลิฮาอิซาดะกะรอฮาให้เขาละหมาดเมื่อเขานึกขึ้นได้ฉะนั้นเมื่อนึกขึ้นได้อาจจะอยู่ในช่วงเวลาห้ามอุลามะท่านก็บอกว่าก็สามารถทำได้ ส่วนบางคนก็อาจจะมองว่ามันมีตัวบทที่ห้ามอยู่ก็ให้ไปทำหลังจากนี้ ก็คือหลังจากซุโบฮ์ไปแล้วและหลังจากที่ดวงอาทิตย์ขึ้นไปสักพักหนึ่งหรือประมาณเลยหนึ่งด้ามหอกไปแล้วเนี่ย ก็ไปทำช่วงนั้นนะครับก็อาจจะเป็นได้สองกรณีนี่แหละก็หมายความว่าถ้าลืมนะหรืออาจจะหลับไป บางคนอาจบอกว่าก็นึกขึ้นได้ตอนนั้นหรือมาตื่นมาแล้ว ก็มาทำหลังละหมาดซุโบฮ์ นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาที่ห้ามละหมาด แต่บางคนบอกว่าก็อะไรครับก็นบีบอกว่าฟันยุซอลีฮาอิซาซะการอฮาให้เขาละหมาดเมื่อนึกขึ้นได้นะอันนี้ก็อาจจะเป็นได้สองอย่างตรงนี้นะครับ อีกอันหนึ่งที่จะเพิ่มเติมให้กับท่านพี่น้องก็คือว่า สิ่งที่ได้เคยทำหรือเป็นความดีเนี่ยนะ ก็ ถ้าเขาพลาดไปก็ให้เขาอย่าทิ้งนะครับก็ให้เขามากอดอ นะครับให้เขากอดอแต่ถ้าหากว่า บางอันมันอาจจะกอดอไม่ได้ หรือมาชดใช้ไม่ได้เมื่อลืมไปเนี่ยก็คือพลาดหรือว่าตกไปเลย ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเข้ามัสยิด ละหมาดสุนนะห์เมื่อเข้ามัสยิดหรือเรียกว่าตะฮิยะตุลมัสยิดก็คือถ้าเข้าไป ก็อาจจะลืมแล้วไปนั่งแล้วก็นั่งนานแล้วเนี่ย20 นาทีครึ่งชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ยนะครับอุลามะบอกว่าอันนี้ไม่ต้องไปกอดอแล้ว นะครับเพราะว่าละหมาดอันนี้มันจำกัดด้วยกับสบับสาเหตุก็คือเมื่อเข้ามัสยิดก็ละหมาด2 รอกะห์ นะครับฉะนั้นถ้าหากระยะเวลามันเนิ่นนาน20 นาทีครึ่งชั่วโมงหรือมากกว่าอันนี้ไม่ต้องละ เพราะว่าสาเหตุคืออะไรเมื่อเข้ามัสยิดแต่อันนี้มันนั่งไปนานแล้ว อาจจะลืมไปอันนี้ไม่ต้องมากอดอแล้วนะครับที่นักวิชาการได้บอก นะครับ นอกจากว่าอะไรนอกจากว่าถ้าเป็นวาญิบละหมาดฟัรดูอันนี้มันก็ต้อง มากอดออาจจะลืมไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าหากว่าการกระทำอันนั้น เช่นละหมาดสุนนะที่มันเขาเรียกว่ามันผูกในเรื่องของเวลาอันนี้เมื่อกี้เราพูดถึงสาเหตุ ผูกกับเรื่องของสาเหตุก็คือเข้ามัสยิดละหมาดสองรอกะฮ์ก่อนหน้าทำมานานแล้วลืมไปแล้วมานั่งตั้งนานแล้วสมมติครึ่งชั่วโมงอันนี้ก็ไม่ต้องละหมาดแล้วเพราะถือว่าพลาดไปแล้วสาเหตุ ที่จะละหมาดอันนี้ก็คือเข้ามัสยิด หรือบางอันอาจจะผูกในเรื่องของเวลา เช่นสุนันรอวาติบสุนนะก่อนหลังซุฮริสุนนะก่อนหลังละหมาดฟัรดูเนี่ยแหละเรียกว่าเป็นรอวาติบอันนี้ถ้าหากว่าลืมไปเนี่ยนะครับ บางทีอาจจะเลยเวลาของมันไปแล้ว อย่างนี้ก็สามารถมาใช้หลังจากเวลาตรงนี้ได้ นะครับอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยทำเพราะอันนี้มันผูกกับเรื่องของเวลานะครับก็สามารถไปชดใช้ ซึ่งมันอาจจะหมดเวลาหรือออกนอกเวลาของมันไปแล้วก็สามารถมากอดอมาชดใช้หลังจากเวลาตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของเวลาส่วนตะฮิยะตุลมัสยิดหรือละหมาดเมื่อเข้ามัสยิด2 รอกะฮ์อันนี้ถ้าลืมไปแล้วอย่างที่บอกลืมไปแล้วก็นั่งไปนะอันนี้ก็ไม่ต้องละเพราะมันอยู่ที่สาเหตุนะครับ เช่นเดียวกัน <coughs> บางคนอาจจะไม่ได้ถือศีลอด3 วันใน1 เดือนเขาเรียกไออัลอายามบีดเนี่ยนะ13 14 15ของเดือนอาหรับ นะครับ อาจจะถืออย่างเงี้ยเพราะสุนนะ13 14 15ของเดือนอาหรับถ้า ลืมไปอาจจะไม่ได้ถือตรงนี้เนี่ยก็ไม่เป็นไรครับก็ไปใช้ในวันอื่น นะครับเพราะว่าก็คือให้มันมีใน3วันแหละ นะ3วันใน1เดือนให้มีอาจจะเป็นช่วงต้นช่วงกลางช่วงท้าย นะครับแต่ที่ดีแล้วเนี่ยก็ให้มันอยู่ใน13 14 15แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ทำตรงนั้นนะ13 14 15ก็เอาไปใช้ในช่วงอื่นไปทำในช่วงอื่นเพราะว่า3วันใน1เดือน ก็อาจจะเป็นช่วงต้นช่วงกลางช่วงท้ายนะครับก็สามารถทำได้ นะครับ เรามาดู อีกตัวบทหนึ่งนะครับหรือบทที่2นะครับ อันอับดุลลาห์อิบนุอัมอิบนุอาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมากอละจากท่านอับดุลลอฮ์ บุตรของอัมบุตรของอาสนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้กล่าวว่า กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ยาอับดุลลอฮ์ลาตะกุนมิสลาฟูลานิน โออับดุลลอฮ์ท่านอย่าเป็นเหมือนคน เป็นท่านอย่าเป็นเหมือนเช่นคนนั้น ใครอะครับกานายะกูมุลไลละฟะตะรอกะกิยามัลไลลี ครับ เขาเคยตื่นขึ้นทำความดีในเวลากลางคืนกานายะกูมุลไลตื่นขึ้นมาทำความดีในเวลากลางคืน ฟะตะรอกะกิยามัลไลลี แล้วต่อมาเขาก็ทิ้งการตื่นขึ้นทำความดีในเวลากลางคืนมุตตะฟะกุนอะลัย บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมรอฮิมะฮุมัลลอฮ์ หะดีษบทนี้นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกได้สั่งเสีย กับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอัมรอิบนุอาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาก็เป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลบอกว่ายาอับดุลลอฮ์ลาตะกุนมิสลาฟูลานิน โออับดุลลอฮ์ อย่าเป็นเหมือน เช่นคนนั้น นะครับอย่าเป็นเหมือน เช่นคนนั้นน่ะ ทำไมอ่ะใครอ่ะครับกานายะกุมุลไลละฟะตะรอกะกิยามัลไล เคยตื่นขึ้นทำความดีในเวลากลางคืน ต่อมาเขาก็ทิ้งการทำความดีในเวลากลางคืน นะครับ นั้นจากตรงเนี้ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอก เตือน กับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอัมรอิบนุอาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาว่าอย่าเป็นเหมือนคนนั้น เช่นคนนั้นน่ะนะ ที่เขาเคยทำความดีในเวลากลางคืนแล้วเขาก็ทิ้งนี่เราได้บอกไปแล้ว ว่าให้นั้นเรารักษาไว้ให้ดีรักษาอามันไว้ พี่น้องว่าบางคนเนี่ยนะครับเป็นคนที่อะไรเป็นคนที่พยายามรักษาในเวลากลางคืนหรือละหมาดหรือว่าขอดุอาหรืออ่านกุรอานในเวลายามกลางคืน ก็ให้รักษาไว้ นะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าอย่างที่บอกลุกขึ้นทำความดีทำการละหมาด ทำอยู่ไม่กี่วันหลังนั้นก็ทิ้งไปเลยอย่าเป็นอย่างนี้ เพราะเราบอกไว้แล้วว่าการงานเมื่อทำไปแล้วให้รักษาแม้ว่าจะน้อยไม่เป็นไรแต่ว่าพยายามรักษา การงานหรืออามันตรงเนี้ยนะครับให้มันมีอยู่อย่างต่อเนื่อง นะครับให้มันมีอย่างต่อเนื่องก็เป็นหะดีษอีกบทหนึ่ง นะเป็นหะดีษบทที่เตือนให้ระวังว่าเมื่อทำความดีละหมาดอ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์ขอดุอาอะไรต่างๆในเวลาค่ำคืนแล้วก็อย่าทิ้งนะครับก็ให้รักษา การงานหรืออามันนี้ไว้ ดูอีกบทหนึ่งนะครับ อันอาอิชะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮากอลัตท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่า กานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ทำไมครับ ท่านศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอะไรครับอิซาฟาตัตฮุอัศศอลาตุมินัลไลลิ อิซาฟาตัตฮุอัศศอลาตุมินัลไลลิท่านหญิงอาอิชะฮ์บอกว่าเมื่อท่าน ไม่ สามารถละหมาด ในตอนกลางคืนเนี่ย อิซาฟาตัตฮุศศอลาตุมินัลไลเมื่อละหมาดได้พลาดท่านไปในตอนกลางคืนอาจจะไม่สามารถ ไม่ได้ละหมาดนั่นแหละครับมินวะญะอินอวัยริฮีเพราะ เจ็บป่วยหรืออื่นๆอาจจะไม่สบายเมื่อท่านนบีไม่ได้ละหมาดในยามค่ำคืนอาจจะเรื่องของการไม่สบายหรือสาเหตุอื่นเนี่ย ท่านนบีทำไงครับศ็อลลามินันนะฮาริซินตัยอาชรตะรอกอะตัน ท่านจะละหมาดในตอนกลางวัน12รอกอะห์ ศ็อลลามินันนะฮาริท่านจะละหมาดในตอนกลางวัน ซินตัย อาชรตะรอกอะตันท่านจะละหมาดตอนวัน12รอกอะห์ รอวาฮุมุสลิมบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม อันนี้เป็นหะดีษที่ท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้บอก ถึงการกระทำของท่านนบีเองเลย นะครับ ว่าเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่ได้ละหมาดในยามค่ำคืนอาจจะเรื่องของวะจะก็คือเจ็บป่วยเอาไวริฮีหรืออื่นเนี่ย อาจจะเป็นสาเหตุอื่น ท่านจะละหมาดในตอนกลางวันเนี่ย12รอกอะห์ เพราะว่าอาดะห์หรือปกติของท่านนบีนั้นน่ะท่านจะทำการละหมาดในยามค่ำคืน11รอกอะห์ นะครับ11รอกอะห์ เป็นจำนวนคี่หรืออัลวิตรก็คือ11นี่ก็เป็นจำนวนคี่ นะครับฉะนั้นเมื่อท่านเนี่ยได้ ทำหรือสิ่งท่านทำเป็นประจำตรงนี้เนี่ยนะ ท่านที่ท่านได้ทำตรงนี้11รอกอะห์เนี่ยนะครับ ท่านก็เมื่อ มาอะไรครับเมื่อมันพลาดไปหรือนบีไม่ได้ทำเนื่องจากการเจ็บป่วยหรือไม่สบายเนี่ยอาจเจ็บป่วยหรือสาเหตุอื่นเนี่ย นะครับตามสุนนะห์แล้ว ท่านนบีทำ11ใช่ไหมครับเป็นจำนวนคี่ก็ให้มาใช้กลางวันแต่เมื่อใช้แล้วเนี่ยให้เป็นจำนวนคู่ แล้วท่านนบีละหมาดยังไงก็ละหมาดซินไตอาชรตะรอกอาตัน ท่านนบีก็จะละหมาดกลางวันนั้น ซินไตอาชรตะรอกอาตันคือ12รอกอะห์ เขาเรียกว่าเป็นอัชชะฟะ นะครับถ้าจำนวนคี่เรียกว่าอัลวิตร นะครับส่วนจำนวนคู่เนี่ยเรียกว่าอัชชะฟะ นะครับ นั้นจากตรงนี้ถ้าหากว่าใคร ละหมาดในกลางคืนเป็นจำนวนคี่เป็นวิตร3เนี่ย นะแล้วก็อาจจะเคยทำอยู่3นะครับแล้วก็ทำไม่ได้ละหมาด อาจจะป่วยอาจจะหลับเพลินไปเลย อ้าวก็ให้มาละหมาดกลางวัน4นะครับใครเคยทำ5ก็เรามาละหมาดกลางวัน6ใครเคยทำ7มาละหมาดกลางวัน8เคยรักษาประมาณเท่าไหร่เนี่ยจากจำนวนขี้5ก็ให้มาทำเป็น6นบีทำตอนกลางคืน11อย่างนี้ท่านนบีก็จะมาใช้ ในตอนกลางวันเนี่ยนะ12แล้วก็ให้เป็นชัฟก็คือเป็นจำนวนคู่นะครับนั้นใครถ้าทำเป็นประจำอันไหนก็นั่นแหละมาใช้ก็คือให้เป็น5ก็เป็น6หรือ7ก็เป็น8นะครับหรือ9ก็เป็น10อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ฉะนั้นจากตรงเนี้ย นะครับอิบาดะห์เมื่อมันมีระยะเวลาหรือมีเวลาของมันเมื่อมันพลาดไปจากเวลาของมันด้วยกับการมีสาเหตุหรืออุโดรเนี่ยก็ให้มาชดใช้ นะครับที่มันมีเวลาก็คือเคยทำนี้แล้วมันมีสาเหตุอาจจะป่วยหรือสาเหตุอื่นก็ให้มาชดใช้ได้สามารถมาขอดอได้ นะครับส่วน ถ้า การทำอิบาดะห์ที่มันผูกอยู่กับเรื่องของซาบับหรือสาเหตุเนี่ย นะครับเมื่อสาเหตุมันหมดไปก็ไม่ต้องใช้ยังไงครับยกตัวอย่างเช่นละหมาดซุนนะตุลวุดูละหมาดซุนนะห์หลังจากการอาบน้ำละหมาด ถ้าหากว่าอาบน้ำละหมาดแล้ว ตามซุนนะห์อาบน้ำละหมาดแล้วก็ละหมาด2 รอกอะห์แต่ถ้าหากว่าลืมไป แล้วลืมไปแล้วก็เพิ่งไปนึกได้เนี่ยนานแล้ว นะ นานเลยระยะเวลานะอันนี้ไม่ต้องแล้ว ถือว่าหมดไปแล้วเพราะว่าละหมาดซุนนะห์เนี่ยมันผูกอยู่กับเรื่องอะไรอาบน้ำละหมาดแล้วอันนี้มันอาบนานแล้วทิ้งไป 2-3 ชั่วโมงอันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับก็ถือว่าพลาดไปนะครับหรือว่าพอแล้วไม่ต้องไปใช้แล้วส่วนถ้าหากว่ามันมีระยะเวลาของมันอย่างที่บอกอย่างเช่นละหมาดยามค่ำคืน11แล้วนบีก็มาใช้ตอนกลางวัน12นะครับก็ให้เป็นจำนวนคู่แล้วก็ให้สามารถที่จะชดใช้ได้นะครับก็อินชาอัลลอฮ์ครับรายการวันละหะดีษคงกลับมาพบกับท่านพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจากลาด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا. إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا، جيل زيد وأسيد.